เป็นทางลง หมู่บ้านที่เขาแบบว่าอพยพมาจากบ้านนอกแล้วก็มาอยู่ติดกับในเมืองวนมนอะไรเงี้ย เอากันมาตรงไหน หมู่บ้านบ้านนี้มันอยู่เดี๋ยวมันได้อยู่รับสูงกว่านี้นะครับ
ลอง อันของที่นั่น อันเรียกร่างมาถึงที่นี้คือผัดคงของเขาก็
อยู่ที่ไหนเขาบอกว่าปีญาไพเรื่องใจมันเนี่ยนะ ทำผ้าทำทำผ้าทำมิดนะฮะ
เขาอยู่จำเขานั่นเนี่ย
อืมอืม
มันจะฆ่าเนี่ยเนี่ย
แฟนเขาก็ยอก <laughs> แฟนเขาก็ยอกนะ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดมันเลี้ยงแล้วเขาก็จะตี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 นี่ฮะ เขาบอกว่าเขียนเรียกเนี่ยนะเมื่อวันห้องอืม
อืม ของเขาฉินเรียกไป
อืม แต่ว่าเอามือไปหยิบที่นั่นได้หรืออะไรนั่นนะ
จำเขาพาจงดีถึงมาเราได้ดีก็ไม่นะก็ชี้เรียกกลมกันกันคุณวังเขา หน้ากองมูกลมไอ
ถ้าเลยเฮ็ดที่หุงของพักยังไงก็ว่าฮือฮาโททาในท่านนี้ก่อน
มามาก็ลันเนี่ย
ก็ได้ย้อนขี้เรียกมืออินเด
เอา
แล้วเขาบอกว่าขี้เรียกที่อยู่ในหวานนั้นในซ้ำนั้นเขาบอกว่าเอาอ่าป้องกันผีได้นะครับเขาบอก
นี่
เราม้วนมาเรียนรู้ที่แบบว่า เออปากกอก็มีอยู่ปากกออะไรอยู่นั่นนะเฮ้ เอออ่าไปอยู่นั่นนะเล่าแก่ใช่ป่ะ
เราจะ
อืม ไปแล้วยังไงนะนะคนนั้นนั่นต้องจูบให้เหือนั่นมา
เป็นช่อเห็นก็ว่าก็ช่อก็
ต้องขุดเนี่ย
เออพวกช่อยาวก็ก็ไม่เป็นมันละหมักพินหมักพินขาวยิ่ง พวกขาวนี่ก็เปิ้นเอาผ้าขุนมาขุดนั่นน่ะพวกขุดแล้วก็เปิ้นทำขึ้น
อ๋อ
คือควมมานี่น่ะกูมเสียง ที่มาจุกนั่นน่ะ
นึงมาของขาเลยก็เหือน่ะ เขาบอกว่าอ่าอันละสามพันจัดฮะสามพันเอาสามพันห้าร้อยจัดก็คือประมาณ เขาว่าอะไรอะประมาณ สามสิบบาท สามสิบห้าบาท โอ้เมืองไทยมันขายเป็นร้อยร้อยร้อยปลายป่ะเนอะ
นั่นน่ะ
เขาเขาขายได้กล้าเหรอ
เดี๋ยว
ขายก็ก่อนนะเรียกขึ้นหน่อยข้างคืน
นั่นเอาเรียกเปิ้นเอาเรียกเขาไว้อันนี้
อืมเรียกเขาเลย
ก็ชื่อใจมันนะ
บ่คือกันนั้นหนึ่งใจก็สีเฮียงเขา
เป็นเรียกเหมออะ
เออหนาเตียงเตียงเขาต่อ
เรียกเขาก้าที่ไหนมันว่าได้นะ
มันเป็น
เนี่ยครับพี่น้องนั่นก็คือเป็นที่ทำมีดทำผ้าทำ อะไรของคนไทยใหญ่เขาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าแต่ทำเป็น เป็นอะไรเป็นมีด อ่าปลายเหลี่ยมหรือว่าเป็นผ้าพันไหมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดทำไม่เป็นนะมันก็จะ เขาเรียกอะไรทำถ้าเกิดว่าจับโดนมือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สวยเลยนะฮะ ต้องเอาน้ำหนักก็เลยของถึงดับน้ำดูเดี๋ยวมือเป็นกุก <laughs> อย่ามั่นใจอะขอนั่นอะไป ไปกันผีนะฮะเขาบอกว่าตั้นก็เห็นเขาผมไปตั้นก็เป็นทางก็แล้วว่ามือไหนได้ได้มือหานั่นอยู่แต่ว่า มันเขาเรียกว่า
มันได้ได้จูงก็เฮ็ดไว้เนาะ
เดี๋ยวในมือหามือไหนแต่ว่าเมื่อมีเจ้าเขาซื้อเมื่อเกาเฮียงในบ้านนั่นเป็นมิตรในตลาดในกาดนั่น แต่ว่าหายแปดเคียงเลี้ยงหนานั่นก็เกี้ยงตุงกับว่า
ไม่ก็เก่งจริงว่า เขียนเขาก็
เรียกดีเรียกทำง่ายเรียกไรเรียกเกี้ยงตุงเนี่ยนะ
อืม
เรียกกับแต้มเป็นปู่เรียกทาโบหน้าเนี่ย <laughs> เขาว่า
ใช่บอกควรเอานะ
คิงน่ะหมูจะเรียกว่านั่นนะ
โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการของคนไทยใหญ่เขาอะไรอย่างนี้นะฮะก็ทำผ้าทำมีดเราเองอะไรอย่างนี้